ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้ VIOS 1.5 ENTRY ปี 2019 นะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์ สภาพเดิมๆ สวยๆ เลยนะคะ คันนี้ได้ยางปี 2024 ใช้งานได้ยาวๆเลย แล้วก็ได้กระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ ราคาค่าตัวถูกๆนะ 329,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 5,600 เท่านั้นนะคะ เลขไมล์อยู่แค่ 66,000 โลเท่านั้นเอง ประวัติศูนย์ 100%ลูกค้าขา ใครสนใจหารถใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคัน ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สนใจห้ามพลาดนะคะ รับชมให้จบคลิปนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้ววันนัทเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะนัทมีรถหน่วยงานปลดประจำการสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็นตัว VIOS 1.5 ENTRY ปี 2019 นะคะเลขไมล์อยู่แค่ 60,000กิโลเท่านั้นเองนะ รถมือเดียวสภาพเดิมๆสวยๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันไม่มีชนหนักแน่นอนนะ แถมราคาค่าตัวเพียง 329,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,600 บาทเท่านั้นเอง รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าเงินเดือนประมาณ 13,000 14,000 สามารถออกคนเดียวได้เลยนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะเลยดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นเองนะคะแล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดเลยนะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ลูกค้าได้ไปแบบคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 9กไก่ดอเด็ก 5842 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะ สีสวยๆ ดูแลทำความสะอาดง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าของรถเนี่ยเป็นแบบ multi-reflector โคมไฟเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ พวกสันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆนี้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ตัวล้อได้เป็นล้อกระทะนะคะ สเปคเดิมโรงงานยางขอบ 15 นิ้ว คันนี้นะคะเป็นยางยี่ห้อกู๊ดเยียนะคะ ยางกู๊ดเยียปี 2024 นะคะ ลูกค้าใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ส่วนช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน แล้วก็คันนี้นะคะ ได้กระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบเลยนะ ไมล์แค่ 66,000 โลนะคะ ลูกค้า 329,000 บาท ผ่อนแค่ 5,600 เท่านั้นนะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะ ใครสนใจติดต่อมาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะคะ กระจกมองข้างของรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบไขนะคะ กระจกเดิมทุกบานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบทุกบานเลยนะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในสีดำนะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้ แล้วก็มีอีกหนึ่งที่นะคะ ลูกค้าด้านข้างคนขับเลยนะ ที่วางแก้วน้ำนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว พวงมาลัย3ก้านเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์ประวัติศูนย์ 100%นะคะ ไมล์อยู่แค่ 66,000 โลเท่านั้นเองนะลูกค้า ไมล์น้อยนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้แบบคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ส่วนเครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆนะฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยสกปรกเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ที่บังแดด2ฝั่งเนี่ยเขายังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ระบายอากาศได้ดีนะลูกค้าเบาะผ้าระบายอากาศได้ดีนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ แล้วก็โครงสร้างของรถนะคะ หัวน็อตซอกประตูเนี่ยเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าใครสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่นะคันนี้นะได้เป็นรถแบรนด์หลักด้วยนะคะ Vios นะคะ 1.5N ที่ปี 19 นะ ราคาเนี่ยถือว่าถูกมากนะคะ 329,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายมีกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางให้หนึ่งที่นะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆพร้อมใช้เลยโครงสร้างเดิมทั้งคันสปอร์ตเมดอาร์ตนะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสิ่งเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะอึดถึกและทนด้วยนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ แล้วก็ป้ายทะเบียนนี้เลย 9กไก่ดอเด็ก 5842 กรุงเทพมหานครได้ป้ายทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะคะ กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่3มีเห็นชัดเจน เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้าคันนี้ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังบอดี้กว้างนะคะ บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลย ไฟท้ายนะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าโลโก้มีติดอยู่ชัดเจนเลยนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน แล้วก็หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนรูน็อตกลมๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ส่วนตัวคานด้านในนะคะ ลูกค้า คานด้านในเดิมๆเลยนะเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขียบเขยื้อนเลยนะคะบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินเลยนะคะรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะลูกค้าซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่นะคะลูกค้านี่โครงสร้างเดิมๆทั้งคันลูกค้าค่ะได้ไปแบบคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะใครสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะผ่อนสบายๆนะคะ 5,600 เท่านั้นนะรายได้2เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะหรือลูกค้าเงินเดือนประมาณ 13,000 14,000 ออกคนเดียวได้เลยนะคะลูกค้าออกคนเดียวได้เลยต่างจังหวัดก็ออกได้นะเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะใครสนใจติดต่อมาหานัดด่วนๆได้เลยนะตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะอ่ะมาดูกันต่อแผ่นเพจของรถนะคะมีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงนะคะรถปี 19 นะคะลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศไม่มีชนหนักแน่นอนหัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนนะคะบอดี้ภายในนะคะสวยๆไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยขีดข่วนรอยสึกหรอนะลูกค้าสภาพสวยๆสภาพพร้อมใช้นะคะใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะในส่วนของกระจกนะลูกค้าอย่างที่นัทบอกได้กระจกเดิมทุกบานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบทุกบานเลยนะคะลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเดี๋ยวนัทนะคะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะขนาด 4 สูบนะคะ 1,500 cc 108 แรงม้ารองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลยนะคะแล้วก็เครื่องยนต์รุ่นนี้นะคะอึดถึกและทนนะคะอะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกด้วยนะคะสภาพภายในห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะเดิมๆเลยเครื่องยนต์ไม่มีสั่นไม่มีสถานไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะคานด้านหน้าตรงๆไม่มีคดไม่มีงอพวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆมีติดอยู่ครบทุกตำแหน่งนะคะมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนเลยหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะสติกเกอร์มอก.มีติดให้เห็นชัดเจนเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเดิมๆเลยนะคะพวกรอยเชื่อมรอยต่อคือเดิมจากโรงงานทั้งคันเลยนะแล้วก็หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะหัวน็อตฝากระโปรงก็สีเดียวกันกับตัวรถนะคะตาปั๊มฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะโครงสร้างเดิมทั้งคันลูกค้าขาสวยเลยนะคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ Vios 1.5 ENTRY ปี 2019 รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะคันนี้ไมล์ 66,000 โล ราคาค่าตัวเพียง 329,000 บาทเท่านั้นเองนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,600 บาทเท่านั้นนะคะรายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 0.79% ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ใครที่สนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาหานัดด่วนๆได้เลยนะ ตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ 098 260 9587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมา add ไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ